มาดูตัวเลขเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะ กระทรวงการคลังเขาเปิดเผยค่ะว่าหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นในปี 2025 ทะลุ 1,300 ล้านล้านเยนนะคะ ตัวเลขนี้ถือว่ามีขนาดมากกว่ามูลค่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกว่า 2 เท่า และนั่นทำให้เกิดความกังวลอย่างมากนะคะ เกี่ยวข้องกับนโยบายการคลังของนายกรัฐมนตรีทาคาอิจิว่าจะยิ่งทำให้ปริมาณหนี้สาธารณะพุ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่าค่ะ กระทรวงการคลังของญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยตัวเลขนี้นะคะ บอกว่าหนี้สาธารณะมวลรวมของญี่ปุ่น มีมูลค่าทะลุ 1,342 ล้านล้านเยน หรือว่าประมาณ 269 ล้านล้านบาทภายในสิ้นปี 2025 โดยมูลค่าเพิ่มขึ้น 24.54 ล้านล้านเยน หรือว่าราว 4.9 ล้านล้านบาท จากเมื่อปี 2024 ซึ่งจำนวนหนี้สาธารณะทั้งหมดนี้นะคะ มีปริมาณมากกว่าขนาดเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเป็น 2 เท่าค่ะ หลังจากการเลือกตั้งญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปรากฏว่าซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะคะ ซึ่งเธอให้คำมั่นทางนโยบายเอาไว้ว่าจะดำเนินนโยบายการคลังแบบขยายตัวเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐให้มากขึ้น ดังนั้นหลายฝ่ายก็เลยแสดงความเป็นกังวลอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าจะยิ่งเป็นการเพิ่มหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นขึ้นไปอีกไหม จากที่มีหนี้ต่อ GDP ถึง 230% อยู่เดิมแล้ว โดยกระทรวงการคลังญี่ปุ่นได้แยกหนี้สาธารณะออกเป็นหนี้สินของรัฐ ประกอบไปด้วยพันธบัตรรัฐบาลจำนวน 1,197 ล้านล้านเยน เงินกู้ยืม 44.13 ล้านล้านเยน แล้วก็มีตั๋วเงินคลังอีก 100 ล้านล้านเยนนะคะ ส่วนการกู้ยืมในระยะยาวมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น ท่ามกลางความคาดหวังค่ะว่าธนาคารญี่ปุ่นจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในอนาคต ขณะที่ตลาดพันธบัตรก็มีแนวโน้มจะได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มสูงขึ้น ควบคู่ไปกับการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวค่ะ